9:20 นถึง 9:50 นครับก็จะเป็นการกล่าวรายงานความเป็นมาของโครงการโดยนางสาวธนิยาทับเที่ยง
ในการจัดทำโครงการพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นครั้งนี้ ได้เลือกพื้นที่ชุมชนเกาะหมาก ตำบลเกาะหมาก อำเภอปากพะยูน จังหวัดพัทลุง
ก็มีกิจก็เรียกว่ามีกิจกรรม แต่ไม่ได้มีตัวที่มาที่ไปคือตัวของหลักสูตร หรือบางโรงเรียนอาจจะมี แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันมาได้อย่างไรนะ
4เกาะ5ทะเลฟ้าสวยงาม แหล่งนกน้ำเกาะโคกโอบล้อมเขาชัน หลากพันสัตว์น้ำเคยน้ำมาพัฒนามาเรื่อย เรามีหนังสือแบบเรียน แล้วก็มีหนังสือนี้เรียนทั้งหมดทุกโรงเรียนในเกาะค่ะ
เหมือนเอกสารประกอบการเรียนรู้เนี่ยของเรานี่ก็
ก็จะเป็นเรื่องของ
จะสอบถามท่านวิทยากรค่ะว่าในส่วนของอาชีพเนี่ยค่ะนอกเหนือจากการทำประมงเนี่ยค่ะยังมีอาชีพอื่นๆนะคะที่ สำคัญหรือว่าที่ชาวบ้านเนี่ยค่ะประกอบอาชีพกันนะคะมี
นะคะที่ทิ้งไม่ได้ก็คือสอดคล้องกับเรื่องของเถ้าแก่นากุ้ง ก็จะเลี้ยงกุ้งขาว เมื่อก่อนเลี้ยงกุ้งกุลาค่ะแล้วก็เปลี่ยนเป็นกุ้งขาว หลังจากนั้นเขาก็ บางทีก็แปรสภาพเป็นสวน
ดูสิที่ของท่านศึกษานิเทศท่านอัญชลีอ่ะส่วนประกอบเห็นไหมคะส่วนประกอบของหลักสูตรเนี่ย มันต้องมีตัวของหลักการมันต้อง มีส่วนประกอบ
อยากจะให้วิทยากรอธิบายขยายความ
STEM STEAM
เรียนปักถักร้อยที่อยากชอบไปเรียนขาดรำ
ใช่ พละอะไร
เตะบอลอะไรแบบนี้ค่ะแต่ในส่วนของโรงเรียนเกาะหมากเนี่ยค่ะได้นำหลักสูตรนี้มาเป็นรายวิชาเพิ่มเติมที่นำมาเป็นวิชาเพิ่มเติมที่ต้องบังคับเรียนถูกไหมคะ
บังคับเพิ่มเติม
บังคับเรียนทีนี้
ทีนี้ผมอยากจะ เจาะลึกไปที่ในส่วนของหลักสูตรครับคุณครูจากการเรียนรู้แล้วพบว่ามีปัญหาหรือมีอุปสรรคอะไรต่อการจัดทำหลักสูตรบ้างอาจจะขอให้ท่านวิทยากรได้ยกตัวอย่างแล้วก็นำเสนอแนวทางการแก้ไขเพื่อให้หลักสูตรนั้นมีคุณภาพแล้วก็มีประสิทธิภาพต่อการจัดเรียนการสอนมากยิ่งขึ้น
มีค่ะเล็กน้อย แต่ปัญหาที่มีมากสุดก็คือเวลาไม่พอ เวลาที่ใช้ในการจัดกิจกรรมของเรากับกิจกรรมที่ให้เด็กๆอ่ะไม่พอ เนื่องจากว่า เอ้าเด็กๆวันนี้เราจะไปลงพื้นที่กันสัก5หมู่บ้าน5หมู่บ้าน แต่เวลาเราเรียนเนี่ย1คาบ2คาบ
ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้ให้เกียรตินะคะมา ให้ความรู้นะคะ
พอปริมาณปล่อย อีก ปล่อย อีก บอกหยุดได้แล้ว ถ้ามันมีพอประมาณนะ นักวิชาการ ไม่รู้โง่หรือฉลาด ไม่รู้ คิดเอาเอง
ก็คือการกินแล้วปล่อยคืนทำให้เกิดความยั่งยืนของชุมชนก็คือเราใช้ทรัพยากรเท่าไหร่เราก็ต้องปล่อยคืนเท่านั้นทรัพยากรเนี้ยมันก็จะหมุนเวียนให้เราใช้ กรณีเด็กขึ้นมาเนี่ยเราก็จะมีราคาที่ เขาเรียกสมมติว่าไซส์นี้เป็นไซส์มาตรฐานถ้าเด็กทำอาจจะค่าใช้จ่ายไม่สูงก็
ต้องมากบอยู่ข้างล่าง กบอยู่ข้างล่าง ครับ นี่อันนี้ก็เป็นบ้านปลานะครับสาหร่าย ในสาหร่ายครับก็เป็นบ้านด้วยครับ แต่ตอนนั้นพฤติกรรมนี้พฤติกรรมหนองน้ำครับทะเลสาบสงขลาครับในส่วนนี้